คลิปวิดีโอนี้ผมอัดมาเพราะว่าผมมีปัญหากับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ รุ่นโมเดลเนี้ยนะเดี๋ยวจะประกอบการตัดวิดีโอนะครับ รุ่น Sharp WB 55 นะครับ 3,500 วัตต์นะครับ ปัญหาคือว่ามันไม่เป็นมันน้ำมันไม่ไหล ร้อนหรือเปล่าก็น่าจะไม่ได้ร้อนหรอกเพราะว่าน้ำมันไม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกรองมันตัน ผมก็ถอดมาแล้วล่ะแล้วผมล้างแล้ว ก็คือประเด็นคือตัวเนี้ยมันต้องถอดมาล้างนะครับถอดมาล้าง เพราะว่าตัวนี้มันจะมีตัวกรองน้ำเข้าก่อนเข้าเครื่องนะครับ น้ำเข้าเครื่องผ่านอุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็จะทำให้ไปผลักสวิตช์การทำงานของสวิตช์นะชุดข้างบนเนี่ยเดี๋ยวจะไปต่อให้เพื่อนดู คือมันจะต้องต่อเข้ากับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มันอยู่ในนี้นะมันต้องต่อประมาณนี้เข้าไป แล้วก็ติดตั้งไปที่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอใช้กระควง ต้องต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ ต่อจุ๊บเข้าไปในนี้ แล้วมันจะผ่านสัญญาณตัวนี้เข้าไปตัวนี้ น้ำจะดันให้อุปกรณ์ตัวนี้เปิดสัญญาณไฟที่เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำก็จะผ่านขึ้นไปปกติก็คือดันขึ้นไปกรองต้มน้ำแล้วก็ออกมาเป็นน้ำอุ่นให้เราใช้นี่คือหลักการคร่าวๆผมก็ไม่ได้ใช่ช่างนะแต่ผมอาศัยดูจากคลิปดูจากอะไรก็เผอิญถอดแล้วก็พูดจากความเข้าใจให้เพื่อนๆเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเลยทำคลิปให้เพื่อนดู เดี๋ยวขออนุญาตติดตั้งนะครับแป๊บนึงเพื่อนผมอยู่คนเดียวนะครับ ผมก็เลยถ่ายแล้วก็จะประกอบให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ประกอบให้เพื่อนดูด้วย เพราะว่าน้ำมันใช้ไม่ได้มาหลายวันแล้ว ก็ทราบว่ามันเกิดตัวนี้ทำให้มันน้ำมันไม่ตันก็เลยถอดมาดูนะครับ เดี๋ยวจะต่อตรงนี้เข้าไป ก็ง่ายๆ คือใส่ตัวนี้เข้าไปเลย เพราะเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะย้อนขั้นตอนนะเพราะเอิญผมถอดมาแล้ว แล้วตอนประกอบกลับไม่อยากเสียความรู้ก็คือไหนๆประกอบแล้วแล้วได้ผลยังไงเดี๋ยวตามกันว่าน้ำมันแรงหรือเปล่า เพราะตอนก่อนเข้าน้ำไม่แรงเลยนะครับ น้ำไม่แรงเลย ผมก็จะประกอบมันเข้าไปนะครับ อุ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ มันมีไฟให้เพื่อนตัดไฟออกก่อนนะครับ ไม่นั้นอันตรายนะครับ ถึงกับชีวิตได้เลยนะ เพราะมีเส้นใหญ่อยู่นะ ต้องตัดตรงนี้ลงมาก่อนนะครับ ตัดสายไฟลงมาก่อน แล้วก็ถอดอุปกรณ์ไฟตรงนี้ออก นี้แล้วก็พยายามทำด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับ อะไรที่มันยากเกินกว่านี้ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนทำนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียข้าวของแล้วก็เป็นอันตรายกับเพื่อนด้วย อันนี้ไหนๆคิดว่ามันไม่ได้ยากอะไร ผมก็เลยลองรื้อถอดดูนะครับ เพื่อน ลองดูเดี๋ยวผมเผื่อเพื่อนใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกับผม เครื่องกรองน้ำรุ่นเนี้ยนะจะได้รู้ว่ามันทำยังไงมันไปเปลี่ยนยังไง ไม่ต้องเสียตังค์ให้กับช่าง <laughs> นะฮะอันนี้ถอดไฟไปแล้วนะ แล้วก็ขันยึดให้มันเข้ากัน ถ้ามันใช้ได้น้ำก็จะไหลนะครับเพราะว่าน้ำมันไม่ผ่านขึ้นไปสวิตช์ก็จะไม่ทำงานน้ำอุ่นไม่ออกแต่ถ้าผ่านขึ้นไปแล้วก็มีทั้งน้ำขึ้นไปใช้งานกับมีน้ำอุ่นนะครับ เพราะอุปกรณ์สวิตช์ไม่น่าจะมีปัญหา มันแค่น้ำมันไม่แรง นะแค่น้ำมันไม่แรง แป๊บนะฮะ เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือประกอบเมื่อกี้ขันเข้าไปแล้ว หน้าตาก็ประมาณนี้น็อต2ตัวนี้อยู่ตรงนี้อยู่บนนี้นะครับกับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะประกอบสาย อันนี้กับอันนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปตามเดิมว่าถอดตัวไหนก็จำตัวนั้นนะครับ แล้วก็จะเอาตัวเนี้ยเข้าไปในจุกตัวนี้นะครับมันจะมีซีลตัวนี้อยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะลองดูว่าน้ำมันไหลหรือเปล่านะ ลองดูนะครับก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เดิมทีเวลาประมาณนี้ก็ บางทีก็ไปอัดไลฟ์ TikTok นะครับตามไปได้นะครับที่ช่อง หมิงนะครับหมิงจุด อะไร TM6688 นะ MING.TM688 นะเป็นช่องก็สร้างตัวตนในรายได้ในหน้าออนไลน์ TikTok นะเข้าไปดูได้นะ ตอนนี้เผอิญว่า เห็นมันเป็นปัญหาไม่ได้ซ่อมมาหลายวันวันนี้พอเวลาก็เลยทำเลยนะครับเมื่อกี้ทำเลยต่อก็คือจะต่อเข้าไปนะครับตัวนี้มันจะมีลิงมี O-ring อยู่ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน ก่อนอื่นก็ใส่ตัวนี้ก่อน มันจะได้ใส่ง่ายๆนะ ใส่เข้าไปนะมันให้มันแกลกนะให้มันเข้าที่นะครับ โอเค นะครับแล้วก็เอาเนี่ยเข้าไปในจุกมัน ตัวนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะตัวนี้เราก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยว เมื่อกี้โอเคมันน่าจะเป็นคลิปธรรมดา ดันขึ้นไปให้ตรงกับรูตรงนี้ครับเนาะมันจะมีลูกยางอยู่เดี๋ยว เอาลูกยางดันให้ตรงให้ไม่ให้มันน้ำมันไหล ผมลืมถ่ายตัวนี้ได้ตอนหน้าก่อนหน้าเป็นยังไง น่าจะไม่มีปัญหาแหละ มีลูกยางใช่ไหม โอเคประมาณนี้ครับ จะรั่วไหมเนี่ย <laughs> มันดูแปลกๆนะ เพราะตัวนี้มันจะมีตัวนี้มันก็ฟิกอยู่เนาะ มันน่าจะเข้าร่องไงเดี๋ยวผมขอดูกัน สักครู่นะครับ เข้าที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้มันต้องใช้ต้องปีนขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะเพราะว่ามันใส่แล้วมันต้องให้เข้าร่องนะครับก็คือดันลูกซีลเข้าไปในแนวอยู่บนบ่าเนี้ยแล้วมันก็จะเข้า ตำแหน่งตรงรูพอดีนะครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวจะมีเป็นคล้ายๆ ขาเสียบล็อกมันอีกทีเดี๋ยวเอาขาเสียบมาเสียบก่อนแป๊บนึง นี่ครับอุปกรณ์ที่จะเสียบมันนะครับ เป็นขาเสียบล็อกมันนะฮะก็สวมเข้าไปเลยใส่เข้าไปล็อกไม่ให้มันหลุดนะครับทำไม่เข้า ต้องขยับตัวนี้มั้งเดี๋ยวขยับตัวนี้นิดนึง เมื่อกี้มันจะมีร่องอยู่นะ เข้าไหม น่าจะไม่ตรงร่อง นี่นะครับตำแหน่งนี้ประมาณนี้เข้าไปได้แล้วนะครับแล้วเราก็จะขันน็อต ตัวนี้จะเป็นน็อตอีก2ตัว นะมีน็อตอีก2ตัวก็จริงๆมันก็ไม่ได้ทำยากนะครับผมว่าไม่ได้ยากมาก อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยนะต้องระวังน็อตร่วงหายด้วยนะ <laughs> ช่างประจำบ้านทำแม่งทุกอย่าง <laughs> ไม่ใช่ ทำได้ต้องทำได้ทุกอย่างเนาะจะได้บางที จริงๆเราก็ไม่อยากทำแต่ช่างมันตามยาก ค่าน้ำมันนิดๆหน่อยๆเขาก็ไม่มาแล้วครับเพราะว่ามันเขาต้องบวกค่าน้ำมันเราก็เข้าใจเขานะ อันนี้เราเลยต้องทำจำเป็นต้องทำเองนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ ใส่ฝาเข้าไป เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ได้เลยมั้ง ผมก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป แป๊บนึงนะครับต่อท่อน้ำเลย ต่อท่อน้ำเข้าไป นะครับต่อท่อน้ำเข้าไป อ้าวทำไมไม่เข้า มันมีตัวอื่นอีกป่ะอ๋อไม่ตรงเกลียว แล้วก็จะหมุนนี้เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นท่อน้ำเข้า นะเป็นท่อน้ำเข้า ท่อน้ำเข้าเสร็จแล้วไอ้ตัวอีกด้านนึงก็จะเป็นน้ำ ฝักต่อฝักบัวเมื่อกี้เผอิญบายพาสต่อให้เขาใช้น้ำก่อนนะครับผมก็เลยต่อกลับ เสร็จแล้วก็จะ ใส่ฝา กลับคืนเข้าที่นะฝาตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้นะ ฝาตัวนี้ก็จะมีต้องดูตรงนี้ล็อกตรงนี้นะครับมันจะมีล็อก ก็ให้ตรงกับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเห็นหรือเปล่าไม่รู้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวปรับมัน เดี๋ยวมันก็จะเข้าร่องแล้วมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ เพิ่นต้องขอโทษด้วยเพอเอิญถ่ายอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียว นะก็เลยต้องตั้งขาตั้งกล้อง อาจจะเห็นบางจุดไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็เพื่อนทำพอจะเดาได้มั้ง แป๊บนะฮะหมุน เราต้องดูเขี้ยวมันนะครับ ตรงไม่ตรงอีกนะ เป็นบ่า น่าจะประมาณนี้ นะใส่เข้าไป โอเคได้นะมันทำกึกกึกกึกอ่ะโอเคเนี่ยนะครับกึกกึกได้ยินนะเพื่อน เสร็จแล้วมันจะมีน็อตอยู่ใต้นี้ตัวหนึ่งก็ขันเข้าไป ตัวนี้เป็น Sharp เครื่องทำน้ำอุ่น Sharp รุ่น WH แล้วก็ B55 3500 วัตต์นะ เราจะได้ ลองดูเดี๋ยวเรามาลองดูทำไมไม่เข้า เคาะเคาะเคาะ ฝีมือคนไทยต้องเคาะเคาะหน่อย มันยากจัง ติดไอ้อย่างว่า มันใส่หมดแล้ว เมื่อกี้ผมก็ใส่สายหมดแล้วเนาะ น่าจะมีปัญหา ทำไมมันใส่น็อตตัวนี้ยากกว่าตัวที่อื่น <laughs> น็อตเป็นหัวบางเลยนะ ไม่น่ายากนะน็อตตัวนี้ทำไมมันใส่ยากจัง ทำไมไม่ลง ทำไมไม่ลง ติดอะไรเดี๋ยวแป๊บนะฮะขอดูหน่อย ไม่ลงอะไรนอครบนะ เอาอีกทีดิ เอาอีกทีนึง มันไม่ลงหรือเปล่าปุ่มเนี้ย โอเค น่าจะเข้าที่แล้วแหละตอนนี้ กี้ไม่รู้ติดอะไรตอนนี้เข้าที่แล้ว โอเคการน็อตตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเปิดทำงานดูว่า ใช้ได้ไหม เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวจะทดลองดูว่าน้ำใช้ได้ไหม อาจจะลองดูนะครับว่าน้ำใช้ได้ไหมครับลุ้นกัน เปิดแล้ว โอเคน้ำมาแรงแล้ว ใช้ได้นะครับใช้ได้ ใส่น้ำอุ่นดู โอเคได้ตามปกตินะครับแต่ตรงนี้ผมอาจจะต้องเปลี่ยนฝักบัวมันแตกแล้ว ก็เป็นอันว่าภารกิจเสร็จสิ้นใช้ได้ เรียบร้อยประหยัดตังค์ไปได้ 1,000 บาท โดยประมาณนะครับเรียบร้อย โอเคขอบคุณมากครับ